เอ้ย โอ้โห เออ โอ้ โหมันเค็ม เต็มคาราเบลเลยเฮ้ย มีคนอยู่
มีมีคนอยู่เหรอ
ก็เออดีไม่เห็นหรือไงเนี่ยซ่อมรถอยู่อ่ะ
โทษทีนะ
เฮ้ยนี่คุณ อือหือ คุณ
สวัสดีเฮียสุดหล่อทั้งสามคนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยดิฉันมีน้องๆใหม่ มาแนะนำให้ถึงสามคนเลยค่ะ และสำหรับคนแรกนะคะ คนนี้บอกเลย import มาจากตุรกี น้องโอเย่ค่ะ
โอ้
ว้าว แบบเนี้ยไอติมตุรกีต้องเข้าแล้วนะจ๊ะ
เหนียวเหนียวเลย
สำหรับคิวต่อไปนะคะ ต้องบอกเลยว่าคนนี้ import มาจากญี่ปุ่นมาจากเว็บแปดแปดแปดน้องยียีค่ะ
โอ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นแบบนี้กูอยากกินซูชิเลยเว้ย
สำหรับน้องคนที่สามนะคะ คนนี้น้องใหม่ไฟแรงเลย น้องพิมพ์ใจมาจากเวียดนามค่ะ เชิญเฮียทั้งสามคนเลือกได้เลยนะคะ ชอบคนไหนเลือกเลยค่ะ
โอ้ยหนีเห่า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้ไอเจอุตส่าห์ยอมมา มึงเลือกก่อนเลย
โหยไม่เอาหรอกพวกมึงเลือกก่อนเลย
โอ้งั้นกูเลือกก่อนแล้วกัน วันนี้กูอยากกินอาหารญี่ปุ่น อยากได้แม่บ้านไปทำอาหารให้ด้วยวิกูเอาคนนี้
เชิญเลยค่ะ
อ่ะไม่ยอมเลือกใช่ไหมงั้นกูขอเลือกก่อนแล้วกัน กูจ่ายส่วนของมึงละ เพราะวันเนี้ย ป๋าโบนัสออกโว้ย
ขอบใจมึงมากนะเว้ยเดี๋ยวกูตามไป
อืม เฮ้ย เรื่องที่มันผ่านไปแล้วอ่ะก็ปล่อยให้มันผ่านไปอย่าคิดมาก วันนี้เรามาสนุกกันดีกว่าว้าว ผมขอเลือก ตุรกีแล้วกันว้าว ตุรกีตุรกีตุรกีว้าว
เฮ้ยคุณ อยู่ๆจะมาฉกของจากมือคนอื่นเขาได้ยังไงเนี่ยฮะ
ของคนอื่นที่ไหนของฉัน
เออ โอ้ โหมันเค็ม เต็มคาราเบลเลยเฮ้ย น้ำเสียงแบบนี้มัน นี่คุณ คุณคือคนที่ฉี่ใส่ผมวันก่อนนี่
คุณเองเหรอ โทษทีนะ
ช่างเถอะ ว่าแต่ ทำงานที่นี่เหรอ
อืม เบรกอยู่อะ น้ำปะ ถือว่าเป็นการไถ่โทษ
ไม่เอาอ่ะ เออนี่คุณ คุณจะว่าอะไรไหมถ้าหากว่า ผมอยากเป็นลูกค้าคุณ
เพิ่งห้านาทีเองอะ อีกรอบไหมยังเหลือเวลาอยู่
ได้ดิ แต่ถ้าอีกรอบนึงอ่ะ ขอเป็นอย่างอื่นได้ปะ
ซาดิสกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย ยังไงทีหลังถ้าจะมาก็โทรมาก่อนนะ
แหมนานเชียร์ล่อครบชั่วโมงเลยนะ
ปากบอกไม่อยากมาไม่อยากมาพวกกูยืนรอจนขาลากจะงอกแล้วเนี่ย
อืมอ้าว ไปไป
ติดแฟนจัดเลยป๊อปช่วงนี้
ไม่ได้เรื่องเลย
โอ้ งอมแงมอ่ะเพื่อนฝูงไม่เคยจะมาหาเฮ้ยเจ๊ วันนี้ดูบอลนะเปล่า
เออ ไม่ดีกว่าว่ะพอดีวันนี้กูมีธุระ
ธุระที่ว่าเนี่ย ไปหาน้องคนนั้นเองใช่ไหม
อ่าแน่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  มึงก็เบาๆหน่อยนะเจ๊เดี๋ยวเงินหมด
ขอบใจพวกมึงนะเว้ยที่เป็นห่วงอ่ะ
ไอ้เจ มึงฟังกูนะ ถึงน้องคนนั้นน่ะหน้ามึงจะเหมือนแฟนเก่ามึงมากแค่ไหน มันก็ไม่ใช่คนเดียวกันหรอกนะ เข้าใจไหม
วันนี้ ผีเตะกับหงว่ะแดงเดือดนะเว้ยไปกันดีกว่า
โอ้โหแมนยูอย่างกากอ่ะไม่เข้าพรีเมียร์ลีกหรอก
กูไม่นับหรอกเฮียเด็กผีอ่ะ
อ้าว นี่จะดูมันทำไมอ่ะ
เหมือนเดิมใช่ปะ นอนดิ
ถ้างั้นวันนี้อ่ะ ขอเป็นชุดนี้ได้ปะ
มีเปลี่ยนบรรยากาศซะด้วย ได้ดิ เดี๋ยวจัดให้ แน่ใจนะว่า จะให้แค่ลูบหัวตลอดหนึ่งชั่วโมงอะ ต้องพันห้าเลยนะ คุณคงคิดถึงเขามากเลยละสิ ว่าแต่ เขา หน้าตาเป็นยังไงอ๋อ
ทั้งผิวพรรณ ทั้งทรงผม น้ำเสียง รูปร่าง พวกคุณเหมือนกันมากเลย ต่างกันก็แค่ บางจุดเท่านั้นเอง
แล้วตอนนี้เขา
เสียแล้วอะ เมื่อสองปีก่อน เธอจากไปด้วยอุบัติเหตุแบบกระทันหัน ผม ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย
ฉันขอโทษนะ ที่ทำให้คุณต้องนึกถึงอดีตอะ
ไม่เป็นไรหรอก
ฉันละ อิจฉาแฟนเก่าคุณจริงๆเลย เอาจริงๆวันนั้นที่ฉันเจอคุณหน้าร้านเนี่ย ฉันก็ ลาออกจากงานนี้แล้วแหละ ฉันอยากจะกลับบ้านนอก ไปเปิดร้านทำเล็บเล็กๆ แล้วก็ ดูแลแม่ที่ติดเตียง
แล้วทำไม คุณถึงเป็นฝ่ายเข้ามาทักผมก่อนเนี่ย
ตอนที่ฉันทำงานแบบนี้แรกๆเนี่ย ฉันเศร้ามากๆเลย เศร้าทุกวัน แววตาฉันในตอนนั้น เหมือนกับแววตาคุณ แววตาเดียวกันเลยอะ มันเป็นแววตาที่สิ้นหวัง ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้ว แล้วถ้า <coughs> ฉันจะได้ช่วยใครสักคน ให้ไม่คิดสั้นแบบนั้นเนี่ย มันคงจะดีมากๆเลย แถม ได้บุญด้วย
นั่นสินะ ผมขอบคุณคุณมากเลยนะ ชีวิตต้องเดินต่อนี้เนาะ
อืม สู้ๆนะ ฉันเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณนะ แต่ผมว่าตอนนี้ผมมีเป้าหมายใหม่แล้วอ่ะ คือไหนๆคุณก็ลาออกแล้วนี่ ผมขอไปอยู่กับคุณได้ไหม
แบบนี้นี่เขาเรียกว่าจีบปะเนี่ย เอาจริงๆแล้วคุณก็ตรงสเปคฉันเลยนะ แถมจิตใจดีด้วย แต่ติดตรงที่ฉันมีมลทินนี่สิ
นี่คุณ มันไม่เกี่ยวซะหน่อย แล้วมันไม่สำคัญด้วย เพราะว่าอดีตมันก็คืออดีต สิ่งที่สำคัญที่สุดอะคือปัจจุบันต่างหากแล้ว
คุณไม่รังเกียจที่ฉันทำงานแบบนี้หรอ แล้วครอบครัวคุณอะ
ถ้าหากว่าผมจะรักใครสักคน ต่อให้ใครมาขวาง ก็ขวางผมไม่ได้หรอก
งั้นตกลงค่ะ